สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบิดทุกท่านทุกบ้านนะครับเด้อ เพื่อนเพื่อนร่วมโลกเพื่อนละครับเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วครับพ่อใหญ่สายก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่กับหัวกับสวนครับ หลังจากพ่อใหญ่สายตัดปาล์มไปขายแล้วพี่น้องเนาะ มื้อวันนั้น มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็อยู่กับสวนปาล์มแล้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สายสิพาแนะนำมาเบิ่งวิธี เฮ็ดให้หมากปาล์มทำให้ลูกปาล์มลูกโตครับพี่น้อง ลูกใหญ่ขึ้นพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายยีพาเบอเบิ่งวิธีการพ่อใหญ่สายวิเคราะห์เบิ่งแล้วครับพี่น้องพ่อใหญ่สายเดี๋ยวนี้ปาล์มพ่อใหญ่สายสี่ปีกว่าครับพี่น้อง กะหมากมันเดี๋ยวพาเบิ่งพาชมพี่น้องเด้ลักษณะการพี่น้อง พ่อใหญ่สายปลูกกับแปดคูณแปดแปดคูณ เจ็ดพวกเราครับพี่น้องนี่ลักษณะมัน หน่วยปาล์มนี่ครับพี่น้อง มัน นี่ครับทลายมันนะครับทลายปาล์มกับ ทางปาล์มครับพี่น้องก้านปาล์มเนาะพี่น้องเนาะก้านปาล์มมันนี่ มันตีบลักษณะนี้ครับพี่น้องมันตีบนี่ครับพี่น้องลักษณะมันตีบ มันตีบมันบ่ทางครับพี่น้องมันไม่ ผายออกนะครับพี่น้องนี่ครับมันบีบครับพี่น้องมันบีบ บีบหมากมันเล็กน้อยพี่น้องเพราะว่ามันบ่ขยายเด้พี่น้องนะวันนี้พ่อใหญ่สายก็เลย ฮู้วิธีครับเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮาก็เข้าใจไปน้ำศึกษาไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะเห็นเด้สาเหตุหมากมันน้อยพี่น้องมันน้อยมันรีบ มันรีบเพราะหยังเพราะว่าพ่อใหญ่สายใส่ปุ๋ยน้ำพอปุ๋ยใส่ครับพี่น้อง มันหน่วยลีบหน่วยน้อยย้อนอันนี้ครับพี่น้องย้อนทาง ก้านปาล์มครับพี่น้องทางปาล์มนี่มันบีบ บีบ ลูกปาล์มครับพี่น้องมันเลยบ่ใหญ่ครับพี่น้องเพราะว่า สาเหตุอันนี้ปาล์มมันยังน้อยพี่น้องเนาะเขาก็เลย เอ่อพ่อใหญ่สายก็เลยรู้คิดว่า มันต้องเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่กำลัง ที่ ที่บ่ได้ ทางพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่สายพาไปเบิ่งต้นที่ทางออกแล้วพี่น้องลูกมันจะใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ดก หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่หลังจาก ที่พ่อใหญ่สายทางออกครับพี่น้องดิ ทางออกงะออก เออมันก็บ่เป็นปัญหาบ่กระทบดอกพี่น้องเพราะว่า เอ่อที่ที่เข้าใจนี่มันลูกมันเลยใหญ่ครับพี่น้องมันบ่เบียดครับพี่น้องมันบ่เบียดกับอันทางปาล์มครับพี่น้องมันบ่เบียดกันหลาย มันงะมันงะมันทางออกครับมันพายมันผึ่งออกครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะนี้มันยังบีบอยู่ครับพี่น้องต้นที่พ่อใหญ่สายบ่ บ่ได้ ซับงะทางออกครับไม่ได้ทางออกมันก็ลูกอันนี้ครับที่ทางออกครับพี่น้องที่เบิ้งเบิ้ง ลักษณะพ่อใหญ่สายทางออกครับพี่น้อง ลูกใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ นะครับที่ทางออกครับ เอาละครับเอาก้อนเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อบักกะดีบักกะโลงพ่อใหญ่สายแน่กด เอ่อยกโป้ให้พ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อกดไลค์พ่อใหญ่สายได้เด้อนี่ครับ เออพาเบิ้งพาชมในวิถีชีวิตครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่พ่อใหญ่สาย หลังจากสับออกเลยครับพี่น้องสับออกเลยครับสับงาแต่ว่าเขาก็ต้องเอา แม่เลี้ยงมันไว้ครับพี่น้องนี่เพราะว่าก้านนี่ มันก็อยู่กับนี่ครับพี่น้องก้านนี่ ทลายนี่ ทางนี่มันก็ต้องหาอาหารมาเลี้ยงครับมาแยกมาเลี้ยงมัน มาเลี้ยงหน่วยมันครับพี่น้อง น้ำไหลลงมาหาอาหารลงมามันก็ไหลลงเนี่ยครับพี่น้องไหลลง อันทลายปาล์มนะครับเบิ่งพี่น้องนี่นี่ลักษณะนี้ครับพี่น้องมันบีบ มันบีบมันบ่ทางครับพี่น้องนี่บ่ใหญ่ครับพี่น้องลูกก็ลีบด้วยครับพี่น้อง หลังจากพ่อใหญ่สายที่สับออกครับพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องพี่น้องเบิ้งนี่นี่ครับนี่ สับออกเลยครับพี่น้องนี่ นี่ตัวนี้ตัวเลี้ยงอาหารมันครับพี่น้องนี่ตัวนี้เลี้ยงอาหารมัน มันก็ใหญ่ครับพี่น้องหน่วยหน่วยใหญ่ครับลูก โตลูกเต็มเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องนี่ นั่นแหละครับวิถีชีวิตเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับปลูกการเฮ็ดปาล์มเฮาก็ต้องเข้าใจนะพี่น้องเนาะศึกษาไปนำ ศึกษาไปนำครับพี่น้องเบิ่งของพ่อใหญ่สายก็เป็นทุกต้นครับพี่น้องนี่อ่าบ่แม่น เอ่อ นั่นครับพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องพ่อใหญ่สายปลูกมาก็ได้สี่ปีกว่าครับพี่น้องได้ขายตั้งแต่สองปีหกเดือนครับพี่น้อง เป็นทุกต้นครับพี่น้องเป็นทุกต้นเลยครับ พ่อใหญ่สายก็บ่นึกบ่ฝันพี่น้องว่าสิมันสิเป็นหมากครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็หวังว่าโอ้ยเป็นหมากให้บ่น้อเป็นตัวผู้เบิดซะละน้อแต่ละครับพี่น้อง อืมนี่แหละครับ เป็นตัวผู้เบิดซะละน้อพ่อใหญ่สายก็ปลูกได้แปดเดือนเก้าเดือนก็เป็นดอกเป็นหมากพี่น้องเด้ เออนี่ ครับตัวอย่างครับพี่น้องลูกมันก็ใหญ่ลูกกระดกครับ อยากให้ลูกดกลูกโตลูก เมล็ดเต็มลูกใหญ่ ต้อง สับทางออกเลยครับพี่น้องทางออกเลยมันบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องช่วงปาล์มเฮายังน้อยอยู่เนี่ยบ่บ่เป็นหยังครับพี่น้องคันมันสูงแล้วเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดครับเราทำไม่ได้มันสูงเกินไป ห้าเมตรสิบเมตรไปแล้วมันทำไม่ได้หรอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดแต่ช่วงปาล์มยังน้อยครับพี่น้องเฮ็ดเลยครับทำเลยครับทางออกไปเลยครับทางเลย ทางออกไปเลยครับมันจะได้ลูกจะได้โตครับนี่แหละครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ทางออกที่แล้วครับดิทางแบบนี้ครับพี่น้องกระจงไว้ทางไว้ซื้อแต่ว่าบ่สับขาดเบิดพี่น้องบ่ต้องสับขาดให้มันได้หาอาหารเอาน้ำมาเลี้ยงน้ำฝนตกก็น้ำมันก็ได้ลงเข้าไปหาหน่วยหาเมล็ดมันครับพี่น้องเนาะหาลูกปาล์มครับพี่น้อง สับเลยพี่น้องสับเลยเลยสับเลยครับนี่สับ งะทางออกเลยครับ นี่ครับพี่น้องนี่ทางทางออกแบบนี้ครับพี่น้องทางออกมันงะออก นะครับพี่น้องเดี๋ยวลูกมันก็จะได้ใหญ่ครับพี่น้องลูก ลูกมันก็จะได้โตครับพี่น้อง แบบนี้แหละพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง ลูกมัน บีบบีบกันครับพี่น้องบีบก็ ก้านปาล์มลูกมันก็เลยน้อยครับพี่น้องยังน้อยครับพี่น้อง นี่พยายสายทาง ตอนตัดนะครับพี่น้องนี่เริ่มทางแล้วครับพี่น้องทางออกแล้วครับ ทางทลายปาล์มลูกมันจะใหญ่ครับพี่น้องลูกจะเต็มครับพี่น้อง เอาละครับการปลูกปาล์มนี่ก็ ดีจังไดเนาะดีคือมันได้เงินนะพี่น้องเนาะ ได้เงินครับเพราะว่าปาล์มก็เป็นราคาอยู่พี่น้องดีอยู่ครับช่วงนี้ถือว่าโอก เป็นโอกาสดีผู้ใดมีหลายๆแห้งดีเลยพี่น้อง ตันเดี๋ยวนี้โลนึงราคากลางคนก็สิบบาทพุ่นแล้วครับพี่น้อง เออราคาท้องถิ่นราคาต่างจังหวัดมันก็อยู่แปดบาทเก้าบาทครับพี่น้อง ถือว่าดีครับพี่น้องดีเด้อ นี่ครับผู้ใช้ขายก็ อยู่กับ หัวกับสวนนี่แหละครับ เขาเรียกภาษาตัดทางพี่น้องเนาะตัดทางเด้อพี่น้องเด้อ ตัดทางงะออกให้มัน หาย มันไม่ได้บีบลูก ปาล์มครับพี่น้อง เขาบ่ได้ตัดขาดพี่น้อง ตัดทางซื่อๆเลยพี่น้องเด้อ ถ้าต้นมัน สูงพี่น้องถ้าต้นมันสูง ห้าเมตรหกเมตรสิบเมตรแล้วเขาก็เฮ็ดบ่ได้เขาก็บ่ต้องเฮ็ดพี่น้องมันใหญ่แล้วมันก็ เป็นไปตามธรรมชาติของมันพี่น้องเนาะตอนมันน้อยนี่ เขาเฮ็ดไปเลยพี่น้องเฮ็ดไปบ่บ่กระทบพี่น้องเพราะจะใช้ สังเกตเบิ่งแล้วครับพี่น้องสังเกตเบิ่งแล้วเพราะว่า งาใดทางออกหั่น ต้นใดทางออกลูกมันจะใหญ่พี่น้องทลายก็ใหญ่พี่น้อง อันนี้ถ้าน้อยมันยังน้อยครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็เลยต่อเนื่องหลังจากตัดขายแล้วพ่อใหญ่สายก็ พิสูจน์เบิ่งโอ้มันแม่นเรื่องจริงครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายเลยเห็นแล้วเห็นประโยชน์ของมันที่ ไปตัดทางออกพี่น้อง ให้มันงะ ให้มัน ผายมันผึ่งมันผายออกเหมือนครับมันเบียดกันเนาะพี่น้องเนาะ มันบีบแบบนี้ครับพี่น้องมันบีบมันลูกมันก็เบียดบ่ได้เด้เพราะว่าตัวมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่น้อง มันก็ขาขา ก้านปาล์มขาทางปาล์มภาษาไทยภาษากลางเรียกว่าทาง ทางปาล์มสำหรับพี่น้อง บ้านพญาไทยก็ว่าก้านก้านก้านปาล์มพี่น้องเนาะ มันก็ห่างแล้วลูกมันจะขยายได้พี่น้องปุ๋ยมันได้กินน้ำมันมีพี่น้อง มันก็ต้องใหญ่พี่น้อง นั่นแหละครับเนาะพี่น้องเด้อพญาสายก็อยู่กับ นี่ละกับพ่อกับสวนนี่แหละครับอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมี ดินมีดอน เป็นที่ น้ำซับน้ำซึมนะพี่น้อง ที่น้ำซับน้ำซึมมีป่าผักกูดแบบของพ่อใหญ่สายนะครับมีผักกูดมีนะครับพี่น้องได้ผักกูดผักกูดผักต้นเฟิร์นต้นผักหนามต้นบอนพี่น้อง กะที่เฮ็ดอีหยังบ่ได้ครับพี่น้องเป็นน้ำซึม ปาล์มนี่มันมักน้ำครับพี่น้องแต่ว่าบ่มักแฉะบ่มักซึมครับพี่น้อง เออดินพ่อใหญ่สายนี่มันเป็นน้ำแฉะน้ำซึมได้พี่น้องที่จริง เป็นน้ำซึมบัดนี้พ่อใหญ่สายก็มายกร่องพี่น้องยกร่องเฮ็ดคู เฮ็ดคูพี่น้องยกคูยกคูยกคูเอาแมคโครมาเฮ็ดคูครับพี่น้องเหมือนปักใต้เพิ่นบ้านเพิ่นปักใต้นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกป่าเพิ่นก็ยกร่องเฮ็ดคูนะครับพี่น้องเฮ็ดคูแล้ว อ่าเป็นร่องคูเพิ่นก็เป็นสระเลี้ยงป่า อันนี้บ้านพ่อใหญ่สายมันเป็นที่ลาดชันครับพี่น้องเป็นน้ำซ้ำน้ำซับ เออมันเป็นที่เขาครับพี่น้องก็เลย ยกคูแล้วก็ปลูกน้ำคูครับพี่น้องปลูกข้างข้างคูครับพี่น้อง ข้างหนึ่งจงไว้นี่ครับพี่น้องลักษณะ เอาไว้เดินเออ ปลูกข้างๆริมคูครับพี่น้อง คันปลูกตรงกลางคูเขาจะไม่มีหมองยางเนาะพี่น้องเนาะเอาปลูกริมข้างคูครับพี่น้อง การปลูกพ่อใหญ่สายก็บ่ได้ พิธีรีตองเนี่ยครับพี่น้องบ่ได้มากเรื่องครับพี่น้องปลูก กล ขุดพี่น้อง พอหลมเบ้าเนี่ยครับพี่น้องปลูกเลยครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็มีร้อยยี่สิบต้นครับบ่หลายดอกร้อยยี่สิบต้น ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าได้ขาย เอ่อดีได้ขายทุก สิบมื้อหรือแปดมื้อพี่น้องตัดเลยครับหนา อันนี้ครับหนา เอ่อร้อนไปหาหนาฝนนี่ครับพี่น้อง มันจะมันดีครับพี่น้อง นั่นแหละครับเพื่อได้พี่พี่น้องคันเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่อยู่ทางไกลเห็นคลิปนี้แล้ว นี่แหละครับสวนปาล์มเห็นคลิปนี้แล้วก็ เอ่อวิถีชีวิตเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้นปาล์มพ่อใหญ่สายก็โล่งครับพี่น้องโล่งโล่งโล่ง เออ แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่สายจะมาสับเลาะสับทางงาปาล์มออกพี่น้องสับทางสับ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  เอ่อ งามันให้มันกว้างออกพี่น้อง เออพี่น้องท่านอยากปลูกปลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อที่ เออเป็นลุ่มที่น้ำแสะน้ำซ้ำหันมันเฮ็ดหยังบ่ได้ซุมื้อนี้คันเฮ็ดนากะ เออมันบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะเออบ่ไหวแล้วทุนมันสูงเฮาบ่ปลูกปาล์มโลดพี่น้องปลูกเลย เออปลูกตาม รถต้นหนึ่งก็ไร่หนึ่งก็ยี่สิบสองต้นครับพี่น้องครับปลูกตามมัน เอ่อระเบียบของเพิ่นเอ่อกติกาตามสูตรครับตามระเบียบ ไร่ละยี่สิบสองต้นครับ พ่อใหญ่สายก็มีร้อยยี่สิบต้นกับประมาณห้าหกไร่ครับพี่น้องประมาณนั่นแหละ เพื่อมองที่นิดๆนึงครับประมาณห้าไร่หกไร่ครับพี่น้อง ก็ได้ขายทุก เดือนละสามเทื่อสี่เทื่อครับพี่น้องนาฝนนี่ ครับ พี่น้องมาปลูกเลยครับปลูกเลย การปลูกป่ามันก็ดีคือมันได้เงินแล้วครับ มันได้ขายแล้วพ่อใหญ่สายก็ขายตั้งแต่สองปีหกเดือนครับพี่น้อง เออขายไปเลยขายไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่น้ำแล้วก็คันที่ที่สูงหัน ที่สูงมองสูงอีหลีพี่น้องพันปีที่เนินน้ำบ่ถึงหันพี่น้องอย่าอย่า บ่ต้องปลูกเลยพี่น้องเด้อถึงจะปลูกทำได้ก็อย่าบ่เป็นหมากพี่น้องเป็นก็เป็นแค่นั้นแหละครับเป็นบ่ดกบ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะของพ่อใหญ่สายนี่ครับที่น้ำมันถึก ตลอดครับนี่เบิ่งหมากครับพี่น้อง นี่พ่อใหญ่สายทางออกเลยที่ลักษณะหน่วยมันก็ จะเต็มจะใหญ่ครับพี่น้อง แล้วครับ เอ่อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหล้วครับ เด้อพ่อใหญ่สายกับที่ซับทางงาปาล์มไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ